เราจะเจอซากเรือ อยู่ใกล้ๆไม่เคยขับไปหา โอ้ยอยากจะปวดตัว เนี่ย นะ จำไว้นะ ชื่อความร้อนฉันจำไว้ ต้องเรียกว่าถึงที่ยี่สิบ เรียกมาสิบสองก่อน แค่นั้นแหละ นะ แค่นั้นแหละ แค่นั้นจริง ให้เราเรียกครั้งเดียว โอ้ใจร้ายแล้วตรงนี้ อาจจะเป็นเพราะเราเริ่มไม่ใช่มือใหม่แล้วแหละ นะ แต่มันได้ช่วยดูเลยว่าเจอซากเรือจริง เจอจริง เห็นไหมเป็นซากเรือหมดน่าจะไม่ค่อยเจอของดีเท่าไหร่ เมื่อกี้อ่านะ โอเคยอมรับไม่อยู่ เริ่มเปิด ทีไว้นะเพราะว่า เมื่อกี้คือผมบั๊กผม ผมเปิดโหมดครีเอทีฟไม่หายบั๊กเลยนะ ก็เลยเปิดโหมดครีเอทีฟไว้แล้วก็ นะ มาดูกันมีของแล้ว แฟนเยอะได้ไงใช่ครับเสกมา อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เราเล่นนะครับผมเขาให้ฟรีคือสมบัติก็คือได้ที่ที่ที่ห้าสิบ อ่า ไหนเนี่ย เหมือนในที่นี่จะมีสมบัติอันเดียวแฮะ แน่ใจนะ อาจจะมีอีกอันแต่พลาดนะ ก็ ค่อยกลับมาสำรวจอีกครั้งนะครับเราอยากจะตามหาสมบัติมาก นะ เพราะฉะนั้นเน้นตามหาสมบัตินะ น่าจะดีที่สุดแหละ อืมโอเค เราก็หาทางขึ้นให้ได้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย creeper เพิ่งซ่อมธนูมาเนาะธนูก็เลยดีขึ้นนะฮะ ดีขึ้นไม่ได้ใช้ crossbow อ่าโอเค โอ้โห อาจต้องใช้บล็อก soul sand ต่อนะแค่บล็อก soul sand โอ้ยได้มาจากตรงตรง Nether แหละ ขุดสิ มาพยายามเรา นะ เออจบ ตัวเองไปหาสมบัติแล้ว อ่าอันนี้คือแมปที่เราสร้างไว้ทั้งนั้นแล้วก็ อ่าฮะ อ่า อ่าทำไมดีเนี่ย แบบนี้แล้วกัน โอเค อ่าเราอยู่ประมาณสุดขอบเนี่ยจากตรงนี้ เราก็เดินไปทาง ทางนี้เหรอ เออต้องขี่เรือไปฮะ เจออะไรกัน นี่ครับเป็นซากเรือจริงๆนะพยายามที่ไหนเธอสำหรับหาทาง อืม โอเคแล้วก็ เดินวนมาทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ก็เดินทางนี้ อ่านี่เจอไม้ละ บอด นะ ขี่เรือมาได้ไงก็ไม่รู้ นะจอดตรงขนาดก็ไม่ต้องสงสัย เผื่อจอดตรงตัวเองอะนะ แล้วก็ เออ น่าจะเป็นระบบขับให้เลยเหมือนไปสิ เออ วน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  วนวนวน ก่อน ประมาณตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่ทำไปเพื่ออะไรเมื่อกี้ อ่าหัว ไม่ต้องทำก็ได้เออไม่ใช่ไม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 ่ ต้องทำแผนที่สมบัติถือไว้สิ ฮ่าแบบนี้แหละ ก็ พั่วมีไหมเหมือนจะไม่มี ขุดมือ ก็ขุดมือก็ได้นะ ประมาณตรง ตรงนี้ เจอเดี๋ยวนะ อนุญาตใช้เออขุนสักทีนะจ๊ะ ขยันหามาก หาแบบ นะ อืมเริ่มหัวร้อนแล้วแหละ ร้อนแล้วไม่เจอสักที โกงไงก็หาไม่เจอ อ่ะเจ้าโกงนะ ไม่เจอฮ่าฮ่า โถ่ นะ โกงต่อครับโกงหา ต่อไปนี่อ่ะ อ่ะ มีคนบอกว่าหยุดโกงได้แล้วอ้าวผมก็พี่เปียดผมไม่เชื่อใจพี่ การโกงแบบ epic คิดว่าเราไปฝั่งนู้นกัน หยุด อ่ะหยุดหยุดก็หยุดอ่ะ หยุดก็หยุดหยุดก็หยุด อ่ะอ่ะอ่ะ รอก่อนแป๊บแป๊บแป๊บไปเช็คไปเช็คที่ไปบ้านนะ อือหือ เดี๋ยวเซตเดียวดูดิ นี่เก่งเพียบเลยโอ้โห จะกลับบ้านกันแล้วกัน